สวัสดีครับ ผมตาชัยดีคอนแทคนะครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้าดีคอนแทคนะครับ ดีคอนแทคต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มีโฮโลแกรมนะครับ ครับ มีบาร์โค้ด แล้วดีคอนแทคเนี้ยจะฟื้นฟูดูแลดวงตานะครับ เป็นสารอาหารจากธรรมชาตินะครับ มีส่วนผสม แปด ชนิดนะครับ ดีคอนแทคเนี่ยคือเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศานะครับ ของเราเนี่ยเบิกตรงจากบริษัทเลยนะครับ เนี่ยผมก็ทานประจำนะครับดีคอนแทคดีมากนะครับ ผมเป็นต้อเนื้อมาก่อน แต่ก็มาทานดีคอนแทคนี่ก็โอเคนะครับทำให้สายตาแจ่มชัดขึ้น ไม่แสบคันเคืองนะครับ เวลาขับรถกลางคืน คือเวลารถสวนทางมาเนี่ย จะทำให้เราไม่แพ้แสงของแสงรถนะครับ คนที่ขับรถกลางคืนนะครับ อย่าลืมนะครับดีคอนแทคนี้ดีมากเลยนะครับ คือเราไม่ได้ชมนะครับ มีอย.นะครับ รับรองการันตี ทุกอย่างนะครับ จำไว้นะครับดีคอนแทคนี่คือเราเก็บไว้ในที่แห้งและอุณหภูมิในห้องประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ ถ้าเราเก็บไว้ในที่ร้อนมากๆความเสื่อมมันอาจจะมีนะครับ
เป็นต้อต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สักสิบวันน่ะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น ดีมากเลยค่ะ ดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ มันก็ไม่แพง มันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ผมเป็นเบาหวานเสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตาแสบตาครับแสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็ก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดีดีคอนแทคเขาดีลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทานแล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจแล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมากครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับ ดูคลิปแล้ว ท่านควรตัดสินใจได้แล้วนะครับ ว่าท่านจะดูแลสุขภาพดวงตาของเราอย่างไร